ป่ะเราไปกัน เราไปกันไหม เราไปกันไป go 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 เอาเปิดให้หน่อยค่ะเปิดรถไฟให้หน่อยค่ะ เปิดรถไฟให้หน่อยค่ะ เปิดยังไงคะ เปิดตรงไหนคะ โอ้ไม่เอาแล้วนะคะเจ้าหญิงไม่ใส่แล้วล่ะคะลูก อ่ะไม่ใส่แล้วไม่ใส่แล้ว ป่าไปกดต่อค่ะ เช็ดค่ะเช็ดเช็ด เช็ดเลยค่ะเนี่ยเช็ดรถด้วยค่ะ มาเช็ดรถด้วยค่ะ เช็ดค่ะเช็ดเช็ดให้หมดเลย อ่าทำความสะอาดก่อนค่ะมาเร็วเปิดไหมคะ ค่ะ ไปเก็บตะกร้าด้วยค่ะไปเอาตะกร้ามาเก็บค่ะ ไปเอาตะกร้าผ้ามาเก็บก่อนค่ะ ไปไปหยิบตะกร้ากันเร็วมาเร็ว มาเร็วลูก ดูมองทางค่ะ มองทาง มองทาง เดินดีๆนะคะ เดินดีๆลูก อ่ะ เอาตะกร้าไปเก็บค่ะ เอาตะกร้าไปเก็บค่ะ มา เข็นมา เข็นมาเร็ว สองมือค่ะ สองมือค่ะ
เออ
จับสองมือค่ะ เก็บที่นะคะ เก่งมากปรบมือ เก่ง อ่ะ เช็ดต่อค่ะ เช็ดรถยังไม่สะอาดเลยค่ะ มานี่ค่ะ เช็ดรถก่อนค่ะ เช็ดรถค่ะลูก อันนี้ผ้าเช็ดรถค่ะ ไม่ใช่ผ้าเช็ดหน้าค่ะ ไปไหนคะ ไปไหนคะ Where you go? มานี่ค่ะ อ่ะ แม่ไปแล้วนะคะ แม่ไปแล้วนะคะ โกโก้ไหมคะ
Go go.
Go go. น้อง ทางนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะ มาเช็ดรถก่อนค่ะ เช็ดเลยค่ะ เช็ดเลยค่ะ เช็ดเลย เช็ดเลย อ่า เช็ดเลยค่ะ เช็ดให้สะอาดค่ะลูกค่ะ เช็ดค่ะ เช็ด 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 อ่ะ เช็ดให้สะอาด เปิดอีกไหมคะ ยิ้มหวานหนึ่งทีก่อน ส่งจุ๊บด้วย สาธุด้วย เออ สาธุค่ะ ยิ้มหวาน อ๋อเช็ดเท้าด้วยเหรอคะ อ๋อ เท้าเปื้อนเหรอคะ เท้าเปื้อนเหรอคะลูก อ่ะไม่โชว์สิคะ ไปแล้วเหรอคะ ไปไหนคะ ไปอีกแล้วเหรอคะ
ยาข้อหาเสพยาเสพติด
เข้าบ้านเหรอคะ
เสพติดไว้ในครอบครองค่ะ
เข้าบ้านเหรอคะ อ๋อ คุณแม่เข้าด้วยได้ไหมคะ
ส่วนข่าวนี้ตกตกใจกันใหญ่
ได้นะคะ เปิดประตูให้หน่อยค่ะ
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะคุณผู้ชมคะวัยรุ่นหญิงสามคนขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ไล่ตามกันมาแล้วค่ะ
คอกไม่ได้ช่วยอะไรแล้วนะคะ
จะตามไปเอาเรื่อง
เปิดเองออกเองได้แล้วค่ะ
ที่ก่อนหน้านี้ค่ะน้องชายของกลุ่มผู้หญิงเนี่ย
<laughs> คอกไม่ได้ช่วยแล้วค่ะ
ทุบมาที่ไหลโดยที่เธอก็ไม่ได้รู้จักกันเลยนะคะกับกลุ่มผู้ชายกลุ่มนี้
ไม่ได้ช่วยอะไรแล้วค่ะ
เธอถูกปาระเบิดใส่เขาอีกแต่ระเบิดเนี่ยไม่ทำงานค่ะ
ไปไหนคะ ไปไหนอีกแล้วคะ ไปอีกแล้วเหรอคะ หาคุณตาเหรอคะ หาคุณตาเหรอคะ เดินหาคุณตาทั้งวันเลยเหรอคะ เก็บของให้เรียบร้อยด้วยค่ะนั่นนะคะ ผ้า แล้วอะไรอีกคะ เก็บมาเลยค่ะ ที่คาดผมเก็บมาด้วยค่ะ อ่า ให้คุณแม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ thank you เก็บมาด้วยค่ะ อันนั้นให้คุณแม่ด้วยค่ะ มา thank you เอาไม่เอาจะเช็ดเหรอคะ เอาไปเข้าบ้านค่ะ <laughs> อันนั้นไม่ใช่ขยะค่ะลูก อันนั้นไม่ใช่ถังขยะนะคะ อันนั้นตะกร้าผ้าค่ะลูก ไม่ใช่ถังขยะนะคะ เอาไหว้ทำไมคะ ไหว้ตะกร้าผ้าทำไมคะ เก็บมาค่ะ อันนั้นไม่ใช่ถังขยะค่ะลูก ถังขยะอยู่ไหนคะ เก็บมาค่ะ เก็บมาค่ะ ไม่ใช่ถังขยะนะคะ มาทิ้งถังขยะค่ะ เอ้า ไม่ใช่ถังขยะ นี่ไม่ใช่ถังขยะค่ะลูก นี่ถังขยะอยู่นี่ค่ะ อ่ะ เก็บมาเดินตามแม่มา เดินตามแม่มา มานี่ค่ะ มาทิ้งถังขยะ ไม่ใช่ถังขยะ อันนี้ไม่ใช่ถังขยะค่ะ ถังขยะอยู่นี่ เดินตามแม่มาเร็ว ไปอีกแล้วเหรอคะ โอ้ว้าว อ้าวถังขยะอยู่ไหนคะ เก็บค่ะ เก็บขึ้นมา ถังขยะอยู่ไหนคะ นี่ค่ะ ถังขยะทิ้งไปค่ะ เอ้า อันนี้ไม่ใช่ถังขยะค่ะลูก น้องคงยังไม่เข้าใจสินะ ยิ้มหวานหนึ่งที ยิ้มหวานได้ไหมคะ ไม่ได้เหรอ อ๋อ ไม่ อารมณ์ไม่ดีใช่ไหม ยิ้มหวานไม่ได้แล้วใช่ไหม เก็บตะกร้าค่ะ เอาตะกร้าไปเก็บค่ะ เอาตะกร้าไปเก็บค่ะ เอาไปเก็บที่ค่ะ เล่นเสร็จแล้วก็เอาไปเก็บที่ด้วยค่ะ มาค่ะ เก่งมาก ปรบมือ มา ไปค่ะ Wash your hand ยัง ไป wash your hand ไหม ยิ้มหวานหนึ่งทีก่อน